เรื่องกฎ แห่ง กรรม จะต้องตอกย้ำจำในใจ ละชั่วทำดี ทำใจให้ใส ชีวิตหลังตายจะได้ไปสู่สวรรค์
เอาเรามาฟัง case study กัน ซึ่งเป็นตัวอย่างชีวิตจริงของเพื่อนมนุษย์ ที่จะทำให้เราเข้าใจเกี่ยวกับเรื่อง Law of Karma หรือกฎแห่งกรรมได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ลูกเป็นนักเรียนอนุบาลฝันในฝันภาคภาษาจีน จากประเทศไต้หวัน โอ้เดี๋ยวนี้ก็ฟังกันหลายประเทศแล้วนะเนี่ย เมืองไทยใครยังไม่ติด จานดาวธรรมนี่ชะเอ่ย <laughs> สามีของลูกนั้นเมื่อ10 กว่าปีที่แล้ว ก่อนแต่งงาน ได้ศึกษาทั้งพระพุทธศาสนา และลัทธิเต๋า เต๋าถือเป็นลัทธิหนึ่งนะ ซึ่งลัทธิเต๋าในไต้หวันถือว่า เป็นศาสนาที่ถูกต้อง ได้รับการยอมรับจากรัฐบาล คือมีคนนับถือกันมากเข้ามาเข้าก็ ต้องเป็นที่ยอมรับว่าเป็นศาสนาขึ้นมาเลย หลายคนคิดว่า ทั้งเต๋าและพุทธไปด้วยกันได้ เพราะมีจุดเชื่อมกันคือ เต๋าสอนว่านี่เต๋าสอนนะไม่ใช่พระเจ้าสอนนะ เต๋าสอนว่า พระพุทธเจ้าก็คือเทพเจ้าองค์หนึ่งที่แปลงลงมา เพื่อช่วยเหลือสรรพสัตว์ที่มีจริตแตกต่างกัน แปลงกายลงมา เป็นพระพุทธเจ้าคือเป็นเทพเจ้าองค์หนึ่งที่แปลงมาเป็นพระพุทธเจ้า เพื่อจะมาโปรดสัตว์ที่มีจริตอัธยาศัยต่างกัน เต๋าจะมีวิธีติดต่อกับเทพเจ้าได้หลายอย่าง ทั้งหูทิพย์ หรือการทรงเจ้า เต๋าถือว่าการทรงเจ้าก็เพื่อช่วยทุกข์สรรพสัตว์ คนจีนเชื่อว่า พุทธกับเต๋าไปด้วยกัน ขนาดที่ว่า แม้กระทั่งอาจารย์พุทธ ของลูกคนหนึ่ง ยังกล่าวว่า หากเราไม่ยอมรับเทพเจ้าพวกนี้ ก็คือการปฏิเสธบารมีของพระพุทธเจ้าไปด้วย สามีของลูก ศึกษาศาสนาพุทธ ผ่านตำราพระอาจารย์ดังๆในไต้หวัน สวดมนต์ในวัดนิกายสุขาวดี และเคยรับไตรสรณคมในงานอัญเชิญข้อพระหัตถ์ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะจ๊ะ อธิธาตุพระบรมสารีริกธาตุ ที่วัดฝอกองซานจัดด้วย สำหรับทางเต๋า สามีก็จะไปช่วยคนทรงที่เป็นศิษย์ ผู้พี่ ที่ศาลเสวียนหมิงเตี้ยน เทพที่มาเข้าทรงก็มีเช่น จี้กง และเสวียนเทียนสางตี้ เทพจับมาร คือเทพที่มีหน้าที่ปราบมารบนสวรรค์ นี่เขาว่านะ มีแต่มารปราบเทพ เมื่อกลับถึงบ้าน สามีของลูกจะมาฝึกเต๋าต่อ ไม่ใช่เขย่านะ ไอ้นั่นตัวลูก ไอ้นี่แหล่งกำเนิด มันคนละอันกันนะอย่าไปปนกันนะต้องพูดไม่ได้หรอก เดี๋ยวนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาบางคนนี่ innocent จนตอนนี้รู้สึกว่า <laughs> มีเทพเจ้า มาเข้าร่างของตัวเองแล้วเข้าร่างสามีนะคือสามีรู้สึกว่าเป็นเช่นนั้น ทีนี้ตัดมาถึง คุณปู่ของลูก สมัยหนุ่มๆทำเฟอร์นิเจอร์ขาย พอเข้าสู่วัยกลางคนก็เรียนแพทย์แผนจีนโบราณ ช่วยเพื่อนบ้านและคนรู้จัก รวมถึงกังฟูจีนคล้ายๆวัดเส้าหลิน คุณปู่เป็นคนรักษาสุขภาพมาก เมื่ออายุ 86 ปี อยู่ดีๆก็ล้มสลบ พาไปโรงพยาบาลตรวจ พบว่า ป่วยเป็นโรคตับแข็ง ต้องจำนะจำได้ไหมจ๊ะ หลังจากนั้น3 เดือนจึงเสียชีวิต ก่อนเสียชีวิต3 สัปดาห์ คุณปู่บอกว่าตัวเองสบายดี และปู่ก็ หนีออกจากบ้าน ไปตลาดซื้อของ เพื่อพิสูจน์คนอื่นดูว่าตัวเองสบายดีคือแสดงความเข้มแข็งให้คนอื่นเพราะในฐานะเป็นผู้นำแล้วก็เป็นคนที่รักษาสุขภาพ ของตัวเองและเพื่อนบ้าน แพทย์แผนจีนโบราณ คือถ้าเป็นผู้นำแล้วต้องแสดงความเข้มแข็งทั้ง เข้มแข็งจะแย่อยู่แล้ว ต้องบอกใครๆว่าสบายดี อะไรเงี้ยคือหมายความว่าถ้าสบายก็ดีอะไรเงี้ย แต่ถ้าไม่สบายเนี่ยมันดีหรือเปล่าในอีกเรื่อง
ไม่ดี
จนวันที่เสียชีวิตปู่นอนอยู่บนเตียง อาเจียน พ่นเลือดออกจากปากสูงประมาณ30 เซน ถึง 3-4 ครั้ง ก่อนตายก็ใช้ปากหายใจ <laughs> เป็นไงสบายดีไหม ตาค้างแล้วก็เสียชีวิต <laughs> แต่ก็จำเป็นในเห็นใจท่านเหมือนกันต้องเพราะว่าท่านเป็นแพทย์แผนจีนโบราณ รักษาตนเองและเพื่อนบ้านแล้วก็รักษาสุขภาพ เพราะนี้ใครๆก็ต้องมองท่านว่าต้องไม่ป่วย หมอต้องไม่ป่วย ต้องไม่เจ็บต้องไม่ตาย เป็นไปได้ไหม
ไม่ได้
แต่ว่าความคิดของผู้ไข้หรืออะไรมักจะมองเช่นนี้ซึ่งจริงๆแล้วมนุษย์ทุกคนนั้น ล้วนมีความเจ็บเป็น
ธรรมดา
ธรรมดา ล้วนมีความตายเป็น
ธรรมดา
ธรรมดานี่เป็นเรื่องธรรมดา มาป้าของลูกเป็นคริสเตียนที่เคร่งครัด เมื่ออายุประมาณ30 ปี ป้าป่วยเป็นโรคประสาท เป็นหายหาย ไม่ได้ทำงาน <laughs> ควบคุมพฤติกรรมไม่ได้ถึงขนาด อยากจะฆ่าตัวตาย หรือ ถอดเสื้อผ้า วิ่งออกไปนอกบ้าน ป้าจึงถูกส่งเข้าโรงพยาบาลประสาท หลังจากนั้นพยาบาลก็แจ้งว่าป้าไม่ยอมรับประทานอาหารจนในสุดเสียชีวิตเมื่ออายุ50 ปี จำได้ไหมที่อ่านช้าๆเนี่ยต้องการให้จำนะ อาม่า คือย่าของสามี เป็นหญิงจีนที่มีความสามารถสูง จนทุกคนในครอบครัวแม้กระทั่งสามีก็ต้องฟังท่าน ปกติธรรมเนียมจีนจะไม่ยอมให้สะใภ้นำป้ายบรรพบุรุษของฝ่ายหญิงเข้าบ้านฝ่ายชาย คือป้ายที่มีชื่อบรรพบุรุษอะไรเงี้ยหรือเคารพบูชาบรรพบุรุษ แต่อาม่าเป็นคนใจเด็ด กุมอำนาจเบ็ดเสร็จในครอบครัว <laughs> โอ้โห ก็ท่าดีเหมือนกัน ไม่ใช่เฉพาะ ยุคนี้นี่สตรีเป็นผู้นำเนอะ จึงฝืนธรรมเนียมเอาป้ายชื่อบรรพบุรุษ มาตั้งบูชาที่บ้าน แล้วก็สามารถบังคับญาติฝ่ายสามีเซ็นสัญญา <laughs> ว่า จะต้องมากราบไหว้บรรพบุรุษของอาม่าด้วย
อ่า
เขาท่าดี แม้อาม่าอ่านหนังสือไม่ออก แต่ก็สวดมนต์ทำวัตรเช้าเย็นทุกวัน เห็นไหมคนอ่านออกจะไม่สวด หลังๆอาม่าเริ่มบ่นถึงเรื่องราวในอดีตสมัยสาวๆ ท่านหกล้มศีรษะฟาดพื้นและกระดูกขาหัก เขารับการผ่าตัดที่โรงพยาบาล เมื่อกลับมาอยู่บ้านก็ค่อยๆทานอาหารไม่ลง ในที่สุดเสียชีวิตเมื่ออายุ
90 กว่า
เกือบ100เพราะ ทำวัดเช้าเย็น ทุกวัน ใครทำวัดเช้าเย็นทุกวันมั่ง เนี่ยจะอายุอย่างน้อยก็อาม่านี่แหละ
สาธุ
นี่95คำถาม มีเทพเจ้ามาเข้าสามีลูกจริงหรือเปล่าเพราะแม้แต่ตัวสามีเองก็
คิดว่า
สงสัย ว่าเอ๊ะ <laughs> สงสัยว่าไง
สงสัยว่ามีเทพมาเข้า
มีเจ้ามาเข้าตัวเขาจริงหรือเปล่านะ หรือ คิดไปเองหรือหลอกตัวเอง และจะแก้ไขอย่างไรคือตัวยังไม่รู้เข้าจริงไม่จริง จุดกำเนิดของศาสนาเต๋าจริงๆแล้วเป็นอย่างไรแตกต่างจากศาสนาพุทธอย่างไรคะ ปู่ ตายแล้วไปไหนได้รับบุญหรือไม่ จำปู่ได้ไหม
จำได้
ท่านคือ
หมอยา
ใช่ ก่อนปู่ตายลูกเคยกระซิบข้างหูปู่ว่าขอเกิดเป็นลูกหลานปู่อีก แต่ตอนนี้พอลูกมาเข้าใจเรื่องกฎแห่งกรรมแล้ว <laughs> เป็นไง
เปลี่ยนใจครับเปลี่ยนใจได้ไหม
อมิตรภะจริงๆ ลูกรู้ว่า ปู่ ไม่เคยปฏิบัติธรรม ถ้าต้องมาไปเกิดเป็น ลูกหลานปู่อีกก็จะ ลำบาก เลยชักกลัวว่าคำที่ลูกพูดกับปู่นั่นจะเป็นจริงหรือเปล่า ชักวิตก กังวล เราก็ต้องเชียร์ท่านหน่อยแล้วกัน นะ โอ้โหคำถามน้อยเหลือเกิน ป้าตายแล้วไปไหน ได้รับบุญหรือไม่ กรรมอะไรทำให้เธอเป็นโรคประสาทจนเสียชีวิตเพราะอดอาหาร อาม่าตายแล้วไปไหนได้รับบุญหรือไม่บุพกรรมอะไรทำให้มีอายุยืนถึง95 ปี การที่อาม่าฝืนธรรมเนียมมาป้ายชื่อบรรพบุรุษของอาม่ามาบูชาที่บ้านสามี เป็นเหตุทำให้ครอบครัวของ ฝ่ายอาม่าไม่สงบสุขหรือไม่ เพราะว่าครอบครัวจะไม่ค่อยสงบสุขเพราะเหตุป้ายหรือเปล่า เนี่ย ลำไม่ดีก็ ทอดปีทอดกลอง ลูกนี่ยังไม่จบคำถาม สามีและลูกสาวทั้งสองเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะหรือไม่ ลูกเป็นชาวต่างชาติ แต่ปรารถนาอยากจะไปดุสิตบุรีวงบุญพิเศษ จะเป็นไปได้หรือไม่คะ เห็นไหม อยู่แม้อยู่ต่างแดนยังปรารถนา ไปดุสิตบุรีวงบุญพิเศษเห็นไหมจ๊ะ อยากฟังไหม
อยากฟังครับ
ฝันในฝันนะจ๊ะ สามีอยากจะเป็นร่างทรง อยากจะเป็นทางผ่านของเทพมาประทับ จึงพยายามฝึกเต๋า โดยสะกดจิตตัวเอง เพื่อให้ขาดสติ และทำความรู้สึกเหมือนตัวเองมีเทพ มาเข้า เข้าใจป่ะจ๊ะ
เข้าใจ
แต่จริงๆแล้ว ไม่มีเทพองค์ใดเข้ามาเลย หากฝึกต่อไปจะทำให้ เป็นคนมีสติไม่สมบูรณ์ ซึ่งจะเป็นอันตรายต่อการปฏิบัติธรรมหรือเข้าถึงธรรมะ ได้ ให้เลิกเรียนซะนะจ๊ะ จุดกำเนิดของเต๋าก็คล้ายๆศาสนาพราหมณ์ ในอินเดียคือ ยุคต้นๆมีเป้าหมายที่ดีมาก คือต้องการหลุดพ้นจากความทุกข์ จึงบำเพ็ญพรตภาวนาเป็นนักพรต คล้ายๆฤาษีในอินเดียยุคแรก แต่ว่าเป็นฤาษีทางจีน ซึ่งบางท่าน สามารถฝึกจน ถอดกายตนเองได้ และบางท่านฝึกจนอายุยืนยาวจนเรียกว่าเซียน และบางท่านก็ได้ค้นพบความรู้เกี่ยวกับธรรมชาติบางอย่าง ในระดับหนึ่งไม่ถึงกับเป็นสัจธรรม คือ ของที่คู่กันเช่นความดีความชั่วมืดสว่าง เย็นร้อน ดีชั่ว เป็นต้น ขับเคี่ยวกันเป็นคู่ตรงข้าม ที่ทำให้เกิดความสมดุลของธรรมชาติ ของชีวิต ของสรรพสิ่งทั้งหลาย แต่ต่อมาเมื่อฝึกสมาธิไประดับหนึ่ง สามารถทำฤทธิ์บางอย่างได้ในระดับหนึ่ง จึงทำให้ไปติดในฤทธิ์นั้น คือฤทธิ์อ่อนๆทำให้แปรมาเป็นวิทยาธร ไม่ไปถึงพรหมโลกได้เหมือนยุคต้นๆยุคต้นๆได้ฌานนะแล้วไปพรหมโลกได้ พร้อมกับผสมผสานความเชื่อของทุกสังคมที่เชื่อในผีหรือวิญญาณ ทำให้นักศึกษารุ่นหลังๆวนเวียนอยู่แถวภูมิเทวาหรือวิทยาธรในป่าหิมพานต์คล้ายฤาษีในอินเดียยุคหลังๆซึ่งพวกนี้จะมีความเชื่อที่จะมาช่วย ในการรักษาโรคหรือปัดเป่าในสิ่งไม่ดีเพื่อตามรักษาวิชาของตัว ตามสายวิทยาธรไง และได้พยายามกลืนพระพุทธศาสนา โดยให้พระเจ้าเป็นเทพองค์หนึ่งของตน คล้ายศาสนาพราหมณ์ที่พยายามกลืนพุทธว่าเป็นพระเจ้า คืออวตารปางหนึ่งของพระอิศวร จนทำให้ผู้ที่มาภายหลังแยกไม่ออกคิดว่าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน แต่ความจริงพระพุทธศาสนาสอนเพื่อการหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ พ้นจากภพสามไปนิพพาน ส่วนของเต๋ายังวนเวียนคล้องหรือติดอยู่ในภพสามจ้า ปู่หมดอายุไข ตายแล้ว เจ้าหน้าที่ยมโลกก็มารับตัวไปเลย ไม่ได้วนเวียนอยู่กับครอบครัว เพื่อพิจารณาบุญบาป บาปคือ ปู่ชอบดื่มสุรายาดองเป็นอาจิน เป็นประจำนะ ตับท่านนึงเป็นอย่างนั้นไง บุญคือช่วยทุกมนุษย์โดยการรักษาคนไข้ จึงถูกพิพากษาให้ไปเป็นเจ้าหน้าที่ในยมโลก ทำหน้าที่มารับตัวกายละเอียดของมนุษย์ที่ตายใหม่ๆ ไปยมโลก9 เดือนทำหน้าที่นี้9 เดือนพัก3 เดือนใน1 ปียมโลกจ้า ได้รับบุญที่อุทิศไปให้แต่ยังไม่มากพอที่จะพ้นหน้าที่ในยมโลกจ้า ก่อนปู่ตาย ลูกได้พูดว่าอยากจะมาเป็นหลานปู่ในชาติต่อไปนั้น ก็ขึ้นอยู่กับตัวลูกเองจ้า ถ้าทำบุญมากๆจนตลอดชีวิตลูกก็จะไปเกิดเป็นลูกเป็นหลานคนมีบุญมากจ้ะ คือการจะไปเกิดเป็นลูกเป็นหลานใครมันแล้วแต่กำลังบุญบาปในตัวเรานะถ้าบุญมากเนี่ย เราก็ไปเกิดอยู่กับผู้ที่มีบุญมาก บุญปานกลางก็มาเกิดอยู่กับผู้มีบุญปานกลางบุญน้อยก็จะได้มาเกิดกับผู้ที่มีบุญน้อย ตามทันไหมจ๊ะ
ทานครับ
ถ้าทำบุญน้อยก็จะต้องไปเกิดในครอบครัวที่มีบุญน้อยจ้า วงจรที่จะมาเจอกับปู่ตามที่ลูกอธิษฐานก็ไม่แน่ว่าจะเจอหรือเปล่า เพราะฉะนั้นอย่าไปกังวลนะลูกนะ กรรมสุรากับมักโกรธจึงทำให้ป้าเป็นโรคประสาทจำเรื่องป้าได้ไหมจ๊ะ
จำได้
ชาติในอดีต ป้าน่ะเป็นคนขี้เมา ขี้เมาเก่า เมาแล้วก็ชอบอาละวาดชาวบ้านและครอบครัว ชีวิตชาตินั้นทำอะไรก็ไม่เคยประสบความสำเร็จ จึงดื่มสุรา เพื่อแก้ปัญหา แต่ดื่มแล้วเนี่ยคิดว่าจะหายกลุ้ม พอหายเมาก็เศร้าต่อ แล้วก็มักจะเป็นโรคซึมเศร้า คิดแต่อยากจะตายอยากจะตายอย่างเดียว และชาตินั้นก็อดอาหารตายอย่างทุกข์ทรมานในที่สุด นี่เป็นอย่างนี้ ตายแล้วก็ ชาตินี้นะ ก็เป็นวิญญาณเร่ร่อน โซซัดโซเซอยู่ เดินไปเรื่อยไม่เป็นที่เป็นทาง ได้รับบุญที่อุทิศไปให้ ได้บ้าง คือยังไม่มีสติสัมปชัญญะ แต่ยังไม่หายจากสภาพนั้นจะให้ทำบุญไปให้อีกบ่อยๆตามทันไหมจ๊ะ
ทาน
อาม่าอายุยืนเพราะบุญเก่าที่ชอบสังคมสงเคราะห์ คนจนและญาติด้วยข้าวปลาอาหารและทรัพย์สินเงินทอง ตายแล้วไปเป็นเทพธิดาสายยักษ์เพราะเป็นคนดุ ที่ อำนาจเบ็ดเสร็จไง ตายแล้วไปเป็นเทพธิดาสายยักษ์ แต่เป็นอากาศเทวานะอากาศเทวา มีวิมานเป็นรูปคล้ายเก๋งจีนเป็นเงินอยู่ในอากาศ ได้รับบุญที่อุทิศไปให้จ้า ครอบครัวของอาม่าไม่สงบสุขนั้นไม่เกี่ยวกับการนำป้ายบรรพบุรุษมาบูชาที่บ้าน สามี ที่ไม่สงบสุขเพราะต่างคนต่างก็ไม่ค่อยจะยอมกัน เป็นอัธยาศัยส่วนตัวของแต่ละคนจ้า ไม่เกี่ยวกับป้าย ลูกและสามีพร้อมทั้งลูกสาว ทั้งสอง เคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาจ้า แต่สร้างแบบตามอารมณ์คือบางอารมณ์อยากทำบุญ และบางอารมณ์ก็ไม่อยากจะทำบุญด้วย และบางทีก็ยังไปมีความศรัทธาเชื่อในสิ่งที่นอกพระพุทธศาสนา คล้ายชาตินี้ ดังนั้นจะต้อง นับถือพุทธศาสนาอย่างเดียว และหมั่นให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา ปฏิบัติธรรมให้สม่ำเสมอจนพบพระภายใน ก็จะไปดุสิตบุรีวงบุญพิเศษได้จ้า นี่ก็เป็นเรื่องราวย่อๆ case study คืนนี้นะจ๊ะเดี๋ยวเรามาดูภาพกันนิดหน่อย สามีปรารถนาที่จะมีเทพมาเข้าทรงยังทำความรู้สึกคล้ายสะกดจิตตนเอง เป็นการทำสติของตนให้หย่อนซึ่งเป็นอันตราย ต่อการปฏิบัติธรรมควรจะเลิกทำเสียนะจ๊ะ จุดกำเนิดของศาสนาเต๋า หรือลัทธิเต๋าเกิดขึ้นคล้ายๆกับศาสนาพราหมณ์ในอินเดีย คือ เริ่มต้นจากผู้ปรารถนาความพ้นทุกข์ จึงออกบวช เพื่อบำเพ็ญพรตตามป่าเขา ในที่สุดก็ได้ฌาน เข้าถึงพรหมโลกนี่เป็นยุคต้นๆนะจ๊ะเป็นฤาษีแบบจีนทางจีน และได้ค้นพบหลักของธรรมชาติบางอย่าง แต่ก็ไม่ถึงกับเป็นสัจธรรมเช่น การขับเคี่ยวของคู่ต่าง เช่นมีมืดก็มีสว่าง มีร้อนก็มีเย็น เป็นต้น ทุกสิ่งทุกอย่างต้องทำให้เกิดความสมดุล บางพวกสามารถถอดกายได้ และมีอายุขัยยืนยาวนานคล้ายๆฤาษีในยุค ต้นๆของอินเดีย แต่ทางจีนเรียกว่าพวกเซียน ภายหลังผู้ที่ฝึกภาวนา สามารถทำฤทธิ์ให้เกิดขึ้นได้ในระดับหนึ่ง จึงไปติดเพลิดเพลินในฤทธิ์ เมื่อตายไปก็ไม่สามารถไปถึงพรหมโลก ติดอยู่เพียงวิทยาธร ฤทธิ์แบบมนปนอะไรต่างๆนั้น มนปนธรรมนั่น ความเชื่อเหล่านี้ได้ผสมผสานความเชื่อเรื่องผีสางวิญญาณและเทวดา จึงทำให้มีการเข้าทรงเพื่อให้เทพลงมาช่วยปัดเป่าทุกมนุษย์ ซึ่งเชื่อว่าเป็นการสร้างบารมีของเทพ แต่จริงๆเป็นเพียงอาจารย์วิทยาธรมาเข้า มาบังคับ ตามทันไหมจ๊ะ ศาสนาเต๋าพยายามกลืนพระพุทธศาสนา แต่พยายามเอาพระพุทธเจ้าไปเป็นเทพองค์หนึ่งของศาสนา คล้ายฮินดูที่พยายามกลืนพุทธ ดาวพุทธเจ้าไปเป็นปางหนึ่งของเทพเจ้าของเขา สิ่งเหล่านี้เป็นคนละเรื่องกับพระพุทธศาสนา เพราะพระพุทธศาสนาปรารถนาที่จะพ้นจากกิเลส พ้นจากภพสามไปพระนิพพาน แต่ความเชื่อเหล่านั้นยังวนเวียนอยู่ในภพสาม ปู่ ตายแล้วไปเป็นเจ้าหน้าที่ที่ยมโลก เพราะบาปที่เคยดื่มสุรา และบุญที่เคยเป็นหมอรักษาคน มีหน้าที่คอยรับกายละเอียดที่ตายใหม่ๆกายละเอียดของมนุษย์ที่ตายใหม่ๆมายมโลก ถ้าลูกสร้างบุญมากก็จะไปเกิดอยู่ในครอบครัวของคนที่มีบุญมากเช่นเดียวกันจ้า ป้า ตายแล้วไปเป็นวิญญาณล่อนเล่ ยังไม่ค่อยรู้สึกตัวเพราะมีบุพกรรม เคยเกิดเป็นผู้ชาย และดื่มสุรา เนื่องจากประสบปัญหาชีวิตหาทางออกไม่ได้ จนดื่มแต่สุราอย่างเดียวข้าวปลาไม่กิน และเสียชีวิตเพราะพิษสุราเรื้อรัง อาม่า ตายแล้วไปเป็นอากาศเทวามีวิมานเงิน การที่อาม่าฝืนธรรมเนียมเอาป้ายชื่อบรรพบุรุษของอาม่ามาบูชาที่บ้านสามี ไม่เกี่ยวกับที่ครอบครัวของฝ่ายอาม่าไม่สงบสุข แต่เป็นเพราะนิสัยส่วนตัวของคนในครอบครัวที่ไม่ค่อยยอมกัน อาม่าเป็นคนมีบุญในชาติก่อนเคยทำสังคมสงเคราะห์ เลยทำให้อายุยืน ลูกและครอบครัวเคยสร้างบุญกับหมู่คณะ แต่บางครั้งสร้างบุญแบบตามอารมณ์ บางครั้งก็ไปเชื่อหรือศรัทธาในลัทธินอกพระพุทธศาสนาคล้ายๆในชาตินี้เนี่ย เพราะฉะนั้นชาตินี้ให้ตั้งใจสร้างบารมี ทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาและอธิษฐานจิตไปดุสิตบุรี วงบุญวิเศษด้วยกัน อย่างนี้จนหมดอายุไขก็จะสมปรารถนาจ้า
สาธุ